สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะจะมาพูดเรื่องปุ่มกระดูกในช่องปากนะคะ ตามรูปที่ขึ้นให้ดูว่ามีอันตรายหรือไม่ เกิดจากอะไรและจำเป็นจะต้องรักษาหรือไม่นะคะ ก็คือหลังจากที่ทำคลิปเรื่องมะเร็งช่องปากไปหลายๆคนก็ดูแล้วก็รู้สึกแบบกังวลนะคะ ว่าเอ้ยฉันจะเป็นมะเร็งในช่องปากหรือเปล่า เพราะบอกไปว่าแบบเออรอยโรคเสี่ยงเกิดมะเร็งก็จะมีแบบรอยโรคสีขาว รอยโรคสีแดง แล้วก็แบบที่มันเป็นก้อนนูน ซึ่งจริงๆอ่ะรอยโรคสีขาวรอยโรคสีแดงมันไม่ใช่เฉพาะที่จะเป็นมะเร็งได้นะคะ มันเป็นไปได้หลายอย่างมาก หลายคนก็มาถามว่าเป็นขาวเป็นแดงอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งมันก็ไม่ได้เกิดเกิดเยอะเกิดง่ายขนาดนั้นเนาะ แล้วก็จริงๆสีขาวสีแดงมันเป็นได้หลายอย่างแล้วมันก็ไม่ได้มีช่องทางที่แบบจะส่งรูปมาให้ดู ซึ่งหมอก็ไม่รู้นะว่ามันเป็นไม่เป็น แต่ว่าเป็นขาวเป็นแดงอย่างเงี้ย มันต้องเป็นหรือเป็นก้อนก้อนนูนอ่ะ มันต้องเป็นแบบในภาพที่ให้ดูอย่างเงี้ย คือแบบ มันมันมันต้องเป็นแบบในภาพเลย ไม่ใช่ขาวแบบขาวจางๆอะไรเงี้ย ก็ไม่ใช่อีก <laughs> นะคะ ก็เดี๋ยวไว้วันหลังจะมาพูดเรื่องสีขาวสีแดงที่แบบเจอบ่อย แต่ว่ามันไม่ได้เป็นอะไรนะคะ เดี๋ยววันนี้พูดเรื่องปุ่มกระดูกก่อนนะคะ ซึ่งแบบเจอได้บ่อยนะคะ ซึ่งมันก็ไม่ได้มีอันตรายมากเท่าไหร่นะคะ นะคะ ปุ่มกระดูกนะคะ ตามรูปเนี่ย เจอได้เยอะนะคะ ส่วนใหญ่จะเห็นเป็นแบบก้อนชัดๆอย่างเงี้ยในคนอายุมากนะคะ แต่ว่าแบบอายุ ยี่สิบ กว่า สามสิบ เนี่ยก็เจอแต่ว่ามันยังไม่ใหญ่หรือบางทีพอมันยังไม่ใหญ่คนไข้ก็จะไม่รู้ตัวเนาะ ก็จะไปรู้อีกทีตอนที่แบบมันใหญ่มากๆนะคะ ถ้าเป็นที่เพดานปากเขาเรียกว่า Torus palatinus นะคะ ถ้าเป็นที่ ใต้ลิ้นเขาเรียกว่า Torus mandibularis นะคะ สาเหตุการเกิดนะคะ ก็คือส่วนหนึ่งเขาก็บอกว่าเกิดจากกรรมพันธุ์หรือว่าเกิดจากการแบบเอ่อ tooth grinding ก็คือแบบกัดฟันบ่อยอะไรอย่างเงี้ย ซึ่ง ซึ่งส่วนตัวนะคิดว่าจากประสบการณ์นะคิดว่าแบบมันเกิดจากเอ่อพฤติกรรมการกินของแข็งการนอนกัดฟันอะไรก็ตามที่ให้มันทำให้แรงลงเยอะๆอะค่ะ สังเกตว่าแบบอ่าอย่างบางคนอายุ ยี่สิบ กว่าเนี่ยมีและเอ่อพอถามก็คือนอนกัดฟันหรือมันจะมีลักษณะของเอ่อฟันกรามสึกแบนเตียนร่วมด้วย ซึ่งแบบมันเป็นลักษณะที่ชี้ให้เห็นว่ามันเกิดจากว่าเรากัดฟันหรือว่ามีแรงลงที่ฟันนะคะ ที่แต่ว่าที่มักเห็นในคนอายุเยอะเพราะมันเหมือนเป็นลักษณะสะสมอะค่ะที่เขาแบบอาจจะกินอาหารแข็งๆเหนียวๆบ่อยๆนะคะ คือมันมักจะมาควบคู่กับฟันที่สึกแบนเตียนค่ะ มันเกิดจากว่าเหมือนว่าเราเคี้ยวของแข็งอาหารแข็งแล้วมันปุ่มกระดูกมันก็เลยเหมือนงอกออกมาเพื่อช่วยรับแรงแรงที่เยอะค่ะที่เกิดจากการเคี้ยวของเราอะค่ะเพิ่มขึ้นด้วยนะคะ อันตรายไหมนะคะ ก็คือไม่อันตรายคือมันจะเป็นลักษณะเป็นก้อนที่แบบไม่เจ็บปวดนะคะเออไม่ไม่ระคายเคืองแต่มันจะทำให้เราอาจจะลำบากในการพูดลำบากในการกลืน หรือว่าเคี้ยวอาหารได้ยากนะคะ แบบถ้ามันใหญ่มากมันกัดไปมันอาจจะโดนปุ่มกระดูกแทนอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่าทำความสะอาดทำให้ทำความสะอาดฟันได้ยากนะคะ ซึ่งจำเป็นต้องเอาออกไหมก็ไม่จำเป็นถ้ามันไม่ไปขวางอะไรนะคะ ส่วนใหญ่ที่คนจะไปเอาออกก็คือไปผ่ากรอออกเนี่ย ตอนไหนส่วนใหญ่จะเป็นตอนที่อายุเยอะเราจะต้องใส่ฟันปลอมนะคะ เพราะว่าใครเคยเห็นฟันปลอมคือมันจะต้องโอบฟันทั้งด้านนอกและด้านใน ทีนี้บางคนพอมันมีไอตัวปุ่มกระดูกนี้ขึ้นมาค่ะ มันทำให้เราใส่ฟันปลอมไม่ได้นะคะ จะไปใส่ทับมันก็ไม่ได้ค่ะ มันจะเจ็บ อืม ทีเนี้ยหมอก็จะส่งไปกอตัวปุ่มกระดูกเนี้ยค่ะ ออกเพื่อที่จะทำฟันปลอมใส่ให้ ดังนั้นนะคะก็คือ ปกติก็จะก็จะไม่จัดการอะไรยกเว้นไปขวาง อาจจะเป็นเช่นไปขวางแล้วทำให้ทำความสะอาดฟันไม่ได้ หรือว่าทำให้เคี้ยวข้าวไม่ได้อย่างเงี้ยก็อาจจะจำเป็นจะต้องเอาออกนะคะ ก็คืออันนี้ก็คือการรักษาก็คือการไปกอส่วนการหลีกเลี่ยงนะคะ ก็คือพยายามอย่ากินอาหารที่มันแข็งหรือว่าถ้ามีอาการนอนกัดฟันก็จะต้องไปรักษาค่ะ เหมือนลดแรงที่กระทำต่อฟันนะคะ มันก็จะทำให้ไม่เกิดไม่เกิดปุ่มกระดูกนี้ขึ้นมาค่ะ ค่ะ แต่ว่าถ้าแบบ มันมีอาการเจ็บปวดขึ้นมา มีหนองไหล มีอาการเจ็บปวด มีหนองไหล มีแบบสีเปลี่ยนอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือไม่ใช่ ก็อาจจะไม่ใช่ ไม่ใช่ตัวปุ่มกระดูกนี้ อาจจะเป็นอย่างอื่น ก็ต้องไปพบหมอค่ะ แต่อันเนี้ยมันรูปที่ให้ดูเนี่ยก็คือมีคนส่งมาให้ดูอันเนี้ยชัดว่าเป็น Torus mandibularis นะคะ เดี๋ยวคลิปนี้ก็จบแค่นี้นะคะ ขอบคุณค่ะ